สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ขอต้อนรับสู่ชมพู่เนียงละออนะคะ วันนี้นะคะเป็นเช้าที่แดด แรงแดดจัดอยู่นะคะ หลังจากที่ฝนตกมา 2-3 วันเนาะตกติดต่อกันเลยนะคะ ก็คือวันนี้นะคะมี อยากจะสอบถามนะคะ คือ นี่ค่ะ ได้ปลูกผักขะแยงเนาะอันนี้ผักขะแยงเก็บมาตามทุ่งนานะคะ คือมัน เอามาปลูกนะคะ แล้วก็มันก็พุ่มสวยอยู่เนาะแต่ว่ามันเป็น ใบเหลืองนะคะ เราก็ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ใส่ปุ๋ยคอก ก็คือจน ดินก็ดำอยู่นะ จนดินดำเลยนะคะ แต่ว่า สีของเขาก็ยังไม่เป็นสีเขียวนะคะ ก็ยังเป็น สีเหลืองแบบนี้เนาะใครมีวิธีแก้ไขนะคะ หรือว่ารู้สาเหตุว่ามันมาจากอะไรก็ ขอให้ช่วยแนะนำหน่อยนะคะ เพราะว่าดินที่เราปลูกเนี่ยเราถมใหม่นะคะ บริเวณตรงนี้ เราถมใหม่เนาะนี่นะคะ เป็นแปลงผักขะแยงนะคะ แต่ว่า ก็จะสังเกตดูนะคะ เขาก็พุ่มแตกพุ่มแตกกอสวยอยู่นะคะ แต่ว่าเขาก็ยังเป็นใบเหลืองเนาะ นี่นะคะ คือเขาไม่ได้เขียวเนาะเขาไม่ได้เขียวแบบนี้นะ แต่ว่าเขาเป็นเหลืองๆแบบนี้นะคะ จะใส่ปุ๋ยคอกเนาะเราใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวนะคะ ก็ ยังไม่เขียวเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุเพราะว่าอะไร คือผักขะแยงอันนี้เราเก็บมาจากทุ่งนา ตามธรรมชาติเนาะ ไม่ใช่พันธุ์เกษตรอะไรนะคะเป็นพันธุ์ธรรมชาติเนาะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ ดินอันนี้เราถมใหม่เนาะเป็นดินที่แบบ ก็ขุดมาจากทุ่งนาเหมือนกันนะคะ เป็นดิน ออกจะเหนียวหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ถึงกับเหนียวมากนะคะ ก็สามารถปลูกได้เนาะ ก็นี่เนาะ ก็ไม่ได้เหนียวมากอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่คือก็เขาก็ยังเหนียวอยู่เนาะ ก็เลยไม่รู้ว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรนะคะ ใส่ปุ๋ยยังไงก็ไม่เขียวเนาะ ใครเพื่อนๆคนไหนนะคะ พอรู้วิธีแก้ไขนะคะ ก็ ขอรบกวนบอกเคล็ดลับหน่อยเนาะ คือทำยังไงมันก็ไม่เขียวเลยนะคะ ใส่ปุ๋ยขี้วัวไป2 รอบแล้วนะคะ ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่เนาะแต่เขาแตกกอพุ่มสวยมากเลยนะคะ เขาแตกกอพุ่มสวยมากเลย อันนี้เราไม่ได้ปลูกในน้ำเนาะ เราปลูกตามโคกนะคะ นี่นะคะ เพราะว่าหน้าฝนเนาะ มันดินมันชุ่มชื้นเนาะ มันก็เลยเราก็เลยปลูกได้นะ ถ้าหน้าแล้งอ่ะเขาจะปลูกบนที่โคกแบบนี้ไม่ได้หรอก มันไม่ขึ้นให้เนาะ เพราะว่ามัน ผักขะแยงเนี่ยเขาต้องการดินชื้นๆเนาะ นี่นะคะ แต่คือเขาแตกกอสวยมาก แต่ว่ามันก็ยังเป็นใบเหลืองเนาะ ใส่ปุ๋ย2รอบแล้วนะคะ ปุ๋ยขี้วัว นี่นะคะ ถ้าจะบอกว่าเขาแน่นก็คือไม่ได้แน่นอะไรขนาดนั้นนะคะ เพราะว่า ตอนที่เอามาปลูกเนี่ยเขาก็เขียวเนาะ มาจากทุ่งนาเขาก็เขียวนะคะ แต่พอเขาจับราก เขาขึ้นแล้วเนี่ยเขาเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันก็เป็นสีเหลืองมานะ แล้วเขาแตกยอดแตกกอมาใหม่ มันก็เป็นสีเหลืองมาแบบนี้เนาะ ก็ไม่รู้สาเหตุว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะคะ แต่อย่างอื่นก็สวยนะคะ อย่างอื่นก็สวยอยู่เนาะ เราไม่ได้ปลูกแค่ผักขะแยงนะ เราก็ปลูกพริกปลูก ฟักทองเนาะ เขาก็สวยนะคะ อันนั้นจะเป็นกะเพราเนาะ เขาก็สวยของเขาเนาะ แต่ว่าผักขะแยงนี่แหละที่ไม่ทราบว่าเป็นสาเหตุอะไรเนาะ อันนี้เป็นแปลงผักชีนะคะ ถ้ายังไงเพื่อนๆคนไหนรู้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยเนาะ จะเป็นการขอบพระคุณอย่างมากเลย คือไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ขอบคุณค่ะ